วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเรา
ก็ ขอแสดงความยินดีกับการเกษียณอายุราชการของยายแอ๋วนะคะยายแอ๋วมีความทุ่มเทในการทำงาน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลาย ๆ คนนะคะ ชีวิตหลังเกษียณก็ขอให้ยายแอ๋วมีความสุขมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิต กับครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ
ดีใจและยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณยายแอ๋วนะคะ ขอให้คุณยายแอ๋ว เดินในเส้นทางที่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักและคิดถึงเสมอค่ะ
ยินดีที่รู้ได้รู้จักกับยายแอ๋วมาหลายปีนะคะ ร่วมงานกับคุณยายแอ๋วมา สิบห้า ปีคุณยายแอ๋วน่ารักมากค่ะ ภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับคุณยายแอ๋วนะคะ
ขอขอเวลาติดตาสองชั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ มั่นใจค่ะ
ได้พักผ่อนแล้วนะคะคุณยาย โชคดีมีชัยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะยายแอ๋วได้พักผ่อนแล้วนะคะ
ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะยายแอ๋ว
แสดงความยินดีกับพี่แอ๋วด้วยครับที่ได้ รับราชการมา หกสิบ ปีจนเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการที่จะพักผ่อนในระยะต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฝากถึงแม่แอ๋วนะคะ หกสิบ ปีแล้วขอให้พักผ่อนอยู่บ้านสบายๆอย่าตื่นเช้านะคะ ตื่นสายๆก็ได้ค่ะ ไม่ได้มาทำงานแล้ว
พี่แอ๋วคะที่อยากบอกก็คือพี่แอ๋วเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักตลอดเลยนะคะ ก็จะเอาเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ขอให้พี่แอ๋วมีความสุขหลังการเกษียณนะคะ
คุณยายแอ๋วเกษียณนี้ขอให้คุณยายแอ๋วสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดถึงคุณยายแอ๋วนะ
ยายแอ๋วคะยายแอ๋วเกษียณไปแล้วก็ มาเยี่ยมที่สกลด้วยนะคะ อย่าลืม ซุปหน่อไม้ส้มมาเผื่อน้องๆด้วยนะคะ คิดถึงยายแอ๋วค่ะ
ยายแอ๋วคะถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ ต่อไปนี้ขอให้เฮงๆปังๆพักผ่อนรักษาสุขภาพนะคะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแม่แอ๋วนะคะ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณแม่แอ๋วมีแต่ความสุขนะคะ คิดถึงแม่แอ๋วทุกวันนะคะ
เออแม่แอ๋วแม่แอ๋วเกษียณไปแล้วก็บ่ต้องเศร้าใจเด้อสิไปหาดอกสิไปหาพ่อใหญ่แดงเด้อเอามันหมาน
ยายแอ๋วไม่อยากให้เกษียณเลยไม่มีใครให้หยอก เวลาว่าให้ใครเขาโกรธก็คิดถึงแต่ยายแอ๋วเพราะยายแอ๋วโกรธใครไม่เป็นคิดถึงนะ
คิดถึงนะยายแอ๋ว ว่างๆจะไปเล่นด้วย รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณที่เอ็นดู
ค่ะคิดถึงยายแอ๋วนะ กลับไปอยู่บ้านทุกคนก็ยังคิดถึงเรียนรู้ทุกอย่างในการทำงานของยายแอ๋วนะคะขอบคุณมากๆที่ได้ร่วมงานกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครูแอ๋วสุมาลี บ่ต้องเว้าหยังหลายดอก รู้รู้กันอยู่ รัก คิดถึงคือเก่า เรื่องหลาย เรื่องราวที่ผ่านมาเทิงดีเทิงบ่ดี อันดีก็ขอบคุณเด้อ ซื้อเสื้อผ้าให้ได้ ได้หลายโตอยู่ <laughs> แม่น อันใดที่มันสัมพันธ์กันอิหยังก็บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องเสียใจ <laughs> เออ คิดถึงคือเก่า เดี๋ยวสิเอิ้นหาดอก จ้า รักและคิดถึง จุ๊บจุ๊บ <chuckles>
ฮักตลอดคิดฮอดคือเก่าค่ะแม่แอ๋ว ขอให้แม่แอ๋วสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้แม่แอ๋วมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
ก็ขอบคุณแม่แอลมากนะคะที่ดูแลหนูในตอนที่มาทำงานที่อัธยาศัยเป็นครั้งแรกนะคะแม่แอลเป็นคนที่น่ารักมากนะคะดูแลให้คำปรึกษาช่วยเหลือหนูได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะคะก็เกษียณแล้วขอให้แม่แอลมีความสุขมากๆนะคะ
ก็ สุขสวัสดิ์ขอให้มีความสุขนะครับ ในวันที่เกษียณแล้วก็ อาจได้อยู่กับลูกกับหลานนะครับ
อ่าถึงจะทำงานกับอ่าแม่แอ๋วยังไม่นานนะครับแต่แม่แอ๋วก็เป็นคนน่ารักครับพยายามชวนคุยนะครับแต่ ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยนะครับก็เกษียณก็ขอให้ อ่ามีความสุขมากๆนะครับอ่า ในชีวิตวัยเกษียณนะครับ อยากเที่ยวก็เที่ยวครับ
สำหรับแม่แอ๋ว ในวัยเกษียณของท่าน ถือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่เยี่ยม เพราะว่าท่านทำเพื่อลูกหลานเพื่อให้ลูกหลานนั้น สู่ ไปถึงฝั่ง ทางด้านการศึกษามีอาชีพ แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการที่ หลังจากที่ท่านได้เกษียณแล้วขอให้มีความสุข ตลอดทั้ง แฮปปี้ทั้งครอบครัว ครับผม ขอบคุณครับ
ขออนุญาต มอบความในใจสำหรับพี่แอ๋วนะครับ ตลอดเส้นทางที่พี่แอ๋วทำงานที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะครับ และสติปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับลูกศิษย์นะครับ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ พร้อมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสร้าง สร้างสรรค์ความก้าวหน้าให้กับสถานศึกษาและวงการการศึกษานะครับ อย่างไรก็ตามผลงานและคุณ คุณงามความดีของพี่แอ๋วนะครับ คือแบบอย่างอันงดงามนะครับ และทรงคุณค่าที่พวกเรา ของสกลอำเภอเมืองและสกล ประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ขอส่งกำลังใจดีๆให้พี่แอ๋วครับเส้นทางการเกษียณของพี่แอ๋วขอให้มีความสุขมากๆตลอด ไปและ ตลอดกาลนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ถึงเวลาที่พี่แอ๋วจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ชีวิตหลังเกษียณขอให้พี่แอ๋วมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณพี่แอ๋วที่เป็นพี่ที่ที่น่ารักตลอดเวลาเก้าปีที่อยู่ด้วยกัน ตั้งแต่หนูย้ายมาจากอำเภอโนนสังนะคะ พี่แอ๋วน่ารักเสมอ คิดถึงพี่แอ๋วเสมอนะคะ ถ้าไม่มีเงินจะไปแวะไปหาพี่แอ๋วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
บนถนนสาย หกสิบเอ็ด ขอให้พี่แอลมีความสุขมากมายในการใช้ชีวิต คิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมาหาสกลระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูพร้อมต้อนรับเสมอครับ
ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ